คดีน้องชมพู่ ชาวบ้าน บูมน้อย ยูทูบเบอร์ แฉตัวตนลุงพล ไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบสี่ ปีถูกออกหมายจับ สาม ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย สาม ขวบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเมนามสมมุติ ชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าย้อนกลับไปในเมื่ออดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ เจ็ด เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านตาชาญ ในวงพูดคุย มีผู้ใหญ่นิ่ม เป็นสักขีพยาน และนั่งพูดคุยด้วย เพราะทุกคนพูดถึงการแก้ปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่งพบว่า ลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยในคืนนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นนั้นเงียบไม่ได้โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็น คือลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือเข้าไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีคนจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องขยายเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อย ร้อยเอ็ด ยูทูบเบอร์เปิดเผยว่า หลังจากที่ตนได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วง พ่อแม่น้องชมพู่ ป้าถอน พระอาจารย์บุญมา พ่อแบม และพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตราย เพราะลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงเมื่อโกรธแล้ว จะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมาตนเคยไปถ่ายทำช่อง YouTube ที่บ้านลุงพล ก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุบวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพลกว่าร้อยเมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตามตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพล ทั้งทำร้ายนักข่าวและไลฟ์สดท้าต่อยกับตนนั้น ทำให้เชื่อได้ว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆคดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแสได้สัมภาษณ์ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ในคดีน้องชมพู่ซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับเรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไงอัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอแล้วทำไมไม่จับอัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่เส้นผมสามเส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาว่า เขาเป็นคนทำอัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลยวันที่เจอศพเป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กอดข้าวแล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบนมีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตายบอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นชายอายุสามสิบกว่าเขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้วทำให้หลานเขาตายเขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วยังไงต่อ อัจฉริยะตอบว่าร้องไห้เหมือนควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนและเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก และไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่าง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงจะไม่ให้อุ้มเลยภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่องสามเอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้วว่า และคิดว่า มันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับโดยส่งสายลับ เข้าไปร่วมกับทางทีมตำรวจก็ดูมาโดยตลอดมันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งๆที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มีสองซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว เขาเอามือถือที่ไหนมารับ คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล ออกมาให้ความเห็นว่า คดีดังกล่าวตนเชื่อว่าคนร้ายเป็นเครือญาติของน้องชมพู่ ส่วนเส้นขนไม่มีอะไรจะเปลี่ยนทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้ เพราะเส้นขนสามเส้นที่เจอบนศพเด็กจะชี้ชัดว่าคนคนนั้นเชื่อมโยงไปถึงคนร้าย และมีความสนิทกับน้องชมพู่ดังนั้น ผบตร.จะมีคำตอบให้สังคมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามความสำคัญ หก บุคคลเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์บุญมา เจ้าวาดวัดป่าภูผาแอก บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นบุคคลที่ยืนยันว่าลุงพลมารับครูบารัตน์ และเป็นบุคคลที่ได้ยินลุงพลพูดว่าน้องชมพู่หาย ส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ขณะที่พ่อแบมหนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จ ถือเป็นพยานปากเอกที่เห็นลุงพลไม่ได้อยู่สวนยางแม่น้องชมพู่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที มีข้อสังเกตว่าพยานรายนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ส่วนนางดอน แม่ครัววัดป่าภูผาแอก เคยให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เห็นลุงพลมาวัด แต่เจ้าตัวจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ นอกจากนี้ครูบารัตน์วัดป่าภูกะโล้นยังเป็นพยานที่เดินทางร่วมกับลุงพลไปที่วัดป่าภูกะโล้น ทีมข่าวสอบถามข้อมูลจากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ว่าการที่พบเส้นขนสามเส้น สื่อความหมายอย่างไร และทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏ อาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่า ต้องมาดูกันว่าเส้นขนที่ได้มา ได้มาตั้งแต่ตอนไหน หากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใคร คดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ในสามข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่าเด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้นั้นอย่างแน่นอน ตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับและขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้วนั้น รายงานข่าวจากทีมสืบสวนสอบสวนแจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลวิภาตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้น เชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้าย โดยเฉพาะกับเด็ก มักเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้อง งอแง หรือไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งพบว่ามีตัวอย่างเกิดขึ้นกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่น มักถูกลุงพลนั้นดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆ สำหรับกรณีน้องชมพู่นั้น มีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุ ลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่บ้าน และชักชวนออกไปเที่ยวเล่น ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่า
ระหว่างเดินทาง
ที่ห่างออกไปจากบ้าน เก้าร้อย เมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจ เนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่า ทำให้ลุงพลโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลจากการตรวจพิสูจน์ทางแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมาก และเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปากคาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป และเกิดความตกใจจึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่าสอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณ เก้าร้อย เมตรดังกล่าว อยากสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้ แต่ไม่พบเด็ก เนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตาย สอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบ แล้วพยายามเดินจนหลงเข้าไปในป่า และยังมีรอยขีดข่วนตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้นที่มีต้นไม้มีหนามจำนวนมาก รวมทั้งเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ ที่ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงลุงพล ตกอยู่ในที่บริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ ทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำมาสู่ข้อกล่าวหาลุงพล